สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็น แต่อยู่ในเกณฑ์อ่อนกำลังลง ทำให้ตอนเช้ามีอากาศเย็น และเริ่มอุ่นขึ้นในช่วงสาย ท้องฟ้าส่วนใหญ่โปร่งจากอิทธิพลของอากาศจมตัว ขณะที่ภาคใต้ยังมีลมมรสุมระดับล่างพัดนำความชื้นเข้ามาค่ะ พยากรณ์วันนี้ ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคตะวันออก เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออก สำหรับภาคใต้มีฝนน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝน วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม บ่ายถึงเย็นวันที่ สามสิบ มกราคม ภาคใต้มีเมฆหรือมีฝนตกเล็กน้อย ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา และอาจมีฝนเล็กน้อยพื้นที่ใกล้ทะเลของภาคตะวันออก ค่ำวันที่ สามสิบ มกราคม เมฆฝนลดลง มีโอกาสตกเล็กน้อยพังงา ภูเก็ต หลังเที่ยงคืนถึงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ไม่มีฝน บ่ายถึงเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ชายฝั่งธงภาคตะวันออกและภาคใต้มีเมฆหรือฝนตกเล็กน้อย สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ค่ำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ฝนน้อยมาก แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนตอนกลางวันแดดจัดอากาศร้อนขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงสำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุม มีลมพัดเบาๆ และมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยเป็นส่วนน้อยของภาค อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ เตรียมรับอากาศหนาวเย็น ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ โดยจะมีลมแรงขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกสำหรับภาคใต้ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น แต่ฝนยังไม่มาก มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง ที่สำคัญคือลมแรงและคลื่นแรงขึ้น ทะเลอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากนั้นวันที่ ห้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง อุณหภูมิสูงขึ้น อากาศร้อนขึ้นมาก คลื่นและลมเบาลง ลมแปรปรวน มีลมตะวันตกพัดเข้ามาทางด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งอันดามัน แต่ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ จะมีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังไม่แรงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ตอนล่างมีลมแรงขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างทำให้ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง มีเมฆหรือฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ ส่วนภาคเหนือในช่วงดังกล่าวจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนทำให้มีฝนเล็กน้อยหรือเมฆมากขึ้น การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ
พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ